วีนู ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยบ่อย มีอาการอักเสบในร่างกาย ภูมิคุ้มกันไม่ดี หรือผู้ที่ต้องการพักฟื้นหลังจากอาการเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุ หรือจากการผ่าตัดต่างๆ หรือมีอาการปวดข้อปวดกล้ามเนื้อค่ะ โดยอาการอักเสบสามารถสังเกตได้ง่ายๆ จากการที่ร่างกายมีอาการปวด บวม แดง ร้อน ในบริเวณนั้นๆ โดยอาการปวดมักเกิดกับข้อต่อหรือกล้ามเนื้ออาการบวมมักเป็นอาการบวมที่ผิวหนังบริเวณนั้น หรือบวมช้ำใน ร้อนมักเกิดอาการร้อนที่ผิวหนัง หรือเกิดแผลร้อนใน แดงมักเกิดที่บริเวณผิวหนัง หรือแผลฟกช้ำต่างๆค่ะ โดยผลิตภัณฑ์วีนูมีสารประกอบหลักๆที่สำคัญ อย่างแรกเลยคือขมิ้นชันที่เป็นแหล่งรวมของสารต้านการอักเสบ ช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้โดยขมิ้นชันได้ถูกยอมรับและขึ้นทะเบียนตำรับยา เป็นยาบัญชียาหลักแห่งชาติ และนอกจากนั้นขมิ้นชันยังมีงานวิจัยรองรับว่าสามารถมีฤทธิ์ต้านการอักเสบได้เทียบเท่ากับยาต้านการอักเสบของแผนปัจจุบันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากสารสกัดจากขมิ้นชันแล้ว ยังมีสารสกัดที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ นั่นก็คือ ขิง เห็ดชิตาเกะ อาซาอิเบอร์รี่ และเลสเวอราทอลที่สามารถช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย และช่วยลดอาการปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดกระดูกต่างๆ ได้ดีอีกด้วยค่ะ วิธีการทานผลิตภัณฑ์วีนู อย่างแรกเลยคือ การเขย่าก่อนใช้ และสามารถทานได้วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง โดยทานครั้งละ สามถึงสี่ ปั๊ม หนึ่ง สอง สาม มาดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์วีนูกันนะคะ